เป็นการแข่งขันระหว่าง เวียดนามสีเหลือง เบลเยียมสีแดง เวียดนามเสิร์ฟ ตีไม่ตี ตู้เย็นเบอร์สิบ พระเอกของเรา วันนี้เวียดนามเล่นเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สิบสองต่อเจ็ด เสิร์ฟ วันนี้แต่ละคนต้องเล่นระวังค่ะ เพราะว่าเสียเปรียบเวียดนามนะคะ เวียดนามเล่นดีมากวันนี้ ตี นานพระเอกของเรา เบอร์สิบ พระเอกของเวียดนาม สกอร์ที่ สิบสามต่อเจ็ด เวียดนามเสิร์ฟ อันนี้เบลเยียมประมาแล้วล่ะ เท่าที่ดู ตี ยังได้ นี่ก็คือนางเอกของเรา ไทยถุย ไทยถุย เขาเรียกของเขาอย่างนั้นนะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้ แต่ว่าไทยทุย something like that เบอร์สาม นางเอกของเวียดนาม ตะกี้น่ะ เบลเยียมเสิร์ฟเสียค่ะ แต้มเป็นของเวียดนาม สิบสี่ต่อแปด เนี่ย ท่านทุย อย่า ท่านทุยเบอร์สามนะคะ เวียดนามเขาจะเรียกท่านทุย ท่านทุย อ่า เวียดนาม ทำแต้มสิ น่า ท่านทุย ตบยังไม่ลง ตบหลัง เสีย โอเค thank you เวนเจียมได้แต้ม nine fourteen โอ้ เวียดนามได้แต้ม ติดบล็อกแต่ว่าอันรับไม่ทัน เวียดนามเสิร์ฟ สิบห้าต่อเก้า พระเอกเสิร์ฟได้แต้มแม่น เสิร์ฟก็ดีตบก็ดีพระเอกของเวียดนาม He was good job good job โอ้ตชมไม่ได้เลยนะ เสิร์ฟเสีย โอเค ตี ยังได้ นี่เห็นไหม เขาจะ เขา โอ้ย ตี <laughs> ตี ยิง ยิงนกตกปลาไปแล้ว ยิงเครื่องบิน ตบใส่เครื่องบินตะกี้นี่ เวียดนามเสีย โอ้โห นี่ก็คือพระเอกของเรา ยังรับได้ โอ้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 โอเค ยังไปต่อ โอ้ โดนเบลเยียม กวักลูกลงเวียดนาม แต้มอยู่ที่สิบสองต่อสิบหก โอเค ตี ตีไม่ลงค่ะ ตีโด่งเหลือเกิน นี่ เขารู้จุดอ่อน ก็คือพระเอกนี่แหละ ตีใส่พระเอกนี่แหละ พระเอกรับไม่ทัน พระเอกเล่นดี แต่รับลูกแรกไม่ได้ค่ะ นี่คือจุดอ่อนของพระเอกน่านะ สิบเจ็ดต่อสิบสาม โอ้ รับฉลับ sorry sorry เวียดนามเสีย สิบแปด เวียดนามเสิร์ฟ สิบแปดต่อสิบสาม โอ้ย เสียเอง เวียดนาม what's going on เกี่ยงกันไม่รู้ใจกันนี่แหละ เขาเรียกว่า teamwork not communication.
The best.